กราบขอโอกาสนักปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะ ทำความรู้สึกตัวและตั้งใจฟัง ป้าพิกุลจะทำความเข้าใจเรื่อง ของการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมถ้าเราไม่สำรวม เมื่อกี้เราสวด สังวราสังวรคาถานะคะ บางสิ่งบางอย่างเราต้องทำภายนอกเข้าหาภายใน การสำรวมระวัง หูตาจมูก ลิ้นกายใจทั้งหลาย สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณ ทุกกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีศรัทธาและความเพียรอันปรารภ แล้วนั่นแหละ มันจะการปฏิบัติจะได้ผลนะคะ ศีล ศีลในปาฏิโมกข์ ถ้าเราพูดมาก ศีลก็เศร้าหมอง เพราะฉะนั้นการสำรวมระวังเนี่ย เป็นเหตุเป็นบาทฐาน ของสติของศีลสมาธิปัญญา ถ้าเราไม่สำรวมนะ อย่างเราบางคนเดินจงกรมเก่ง แต่ระงับการพูดคุยไม่ได้ เหมือนเรา หา หาสติแล้วเอาไปเททิ้ง นะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมต้องระมัดระวัง หลายเรื่อง การมองคนอื่นเป็นข้อเสียที่สุด บางคนไม่เห็นตัวเองหรอกนะเห็นแต่คนอื่น วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นพวกนี้นะ ศีลเศร้าหมองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างการพูดการคุย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านตรัสท่านสอนไว้ว่า ท่านกล่าวท่านสอนไว้ว่า พูดมากเสียมากพูดน้อยเสียน้อยไม่พูดเสียเลยก็ไม่เสีย ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราต้องเข้าใจนะคะ การเพ่งโทษคนอื่นหนึ่งการดูคนอื่นหนึ่ง เราจะสังเกตถ้าเรา เป็นอย่างนิสัยเป็นอย่างนั้นเราจะไม่ค่อยรู้จักตัวเอง การไม่รู้จักตัวเองก็คือการไม่รู้จักธรรมะ การผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตเจ้า อันเดียวกัน งั้นการอยู่ร่วมกันนะคะ ต้องระมัดระวังที่สุด ตรงไหนถ้าไม่รับไม่ ระมัดระวังสำรวมอินทรีย์นี่ก็ บางทีบุญไม่คุ้มบาป บุญมีน้อยเดียวบาปเยอะ การมีสตินี่คือการเป็นเครื่องตรวจสอบ คนไหนไม่เห็นตัวเองนี่เขาเรียกคนไม่มีสติ ถึงแม้เดินจงกรมทั้งวันทั้งวัน ก็ไม่ถือว่ามีสติ ท่านผู้ฟังทั้งหลายตรวจสอบตัวเองนะ บางคนจะส่งจิตออกนอก คิดแต่เรื่องคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเคยพูดไว้ว่า หัดหัดทำหูหนวกตาบอด ได้ยินอะไรให้จบ เห็นอะไรก็ให้จบ อันนี้ได้ยิน อย่างไปพูดอย่างหนึ่ง เห็นอะไรอย่างหนึ่งก็ไปพูดอีกอย่างหนึ่ง นี่แหละทำลายเจ้าของทำลายศีลเจ้าของ นะคะ ถ้าเราสำรวมระวังและอินทรีย์ทั้งหลายแล้ว มันก็เป็นทาง ที่จะพอกพูนไปทางที่ดี ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ แทนที่จะมาละกลับมาเพิ่ม ละกิเลส กลายเป็นเพิ่มกิเลส จะมาละตัวละตนกลายเป็น อาเพิ่มตัวตน นะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ย มีสติเพื่อ ให้ใจกับกายอยู่ด้วยกัน ถ้าใจกับกายมันอยู่ด้วยกันมันจะเห็นทุกขั้นตอน ของ เรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เรายังไม่มีสติพอเนี่ย เราถูกมันลากไปแล้ว ความคิดของคนเราเนี่ยมันเร็วมาก บางทีไม่เป็นอย่างที่ เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอก เรา ไปคิดเอาเอง อันนี้แหละ การสำรวมไม่สำรวมอินทรีย์ มีแต่ข้อเสียทั้งนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นป้าพิกุลถึงว่า ระมัดระวังสำรวม อยู่กับตัวรู้สึกตัว ถ้าเราอยู่กับตัวรู้สึกตัวได้จริงๆเราจะลืมคนอื่นเลย เพราะเราไม่ว่างสำหรับใคร เรามีหน้าที่ ที่จะทำเรื่องตัวเอง ที่จริงธรรมะไม่ยากนะมันยากตรงที่กิเลส ของเราตัวตนของเรา ความเคยชินของเราที่มันชอบมองคนอื่น เรื่อง คุณ คุณ คุณของ ของคน บุญคุณนี่นะ ทุกคนมี อยู่ด้วยกันมีบุญมีคุณต่อกันทั้งนั้น ถ้าเราไม่มีสติเราจะมองไม่เห็น นะคะ เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องละเอียดต้องระมัดระวัง อย่างตรงนี้นะบุญก็มากบาปก็มาก คนมาที่นี่ ตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่ เราน่าสงสารนะฮะสงสาร คนที่เป็นอย่างนั้น แทนที่จะได้บุญกับ ได้กรรมไป กรรมหนักติดตัวไป เรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด คนไหนไม่รู้จักเหตุ ของความเสื่อม ไม่รู้จักเหตุของความเจริญนะคนนั้นก็สร้างกรรมขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ว่าไม่ใช่ว่ามายกมือแล้วอยากพูดอะไรก็พูดอยากคุยอะไรก็คุย ของดีกับของไม่ดีอยู่ด้วยกัน ของดีกับของไม่ดีอยู่ในเราทั้งหมด ทุกคนมีทั้งดีและไม่ดี คนไหนไม่ระมัดระวังเนี่ย ก็รับแต่ของไม่ดี กลับไป นะ ป้าพิกุลไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลา ตั้งใจมาแล้ว ให้ตรวจสอบตัวเองอย่าไปตรวจสอบคนอื่น เห็นอะไรก็น้อมมาใส่ตัวเองว่าเราเป็นยังไง คำว่าโอปนยิโก น้อมมาใส่ตัว ตาเห็นของไม่ดีน้อมมาใส่ตัวเองว่าเราอะ ดีหรือไม่ดี เราได้ยินอะไรเราเป็นยังไง อันนี้แหละคนมีสติมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่ตรวจสอบตัวเอง บ่อยๆบ่อยๆอย่างนี้ ปฏิบัติธรรมไม่ได้ผล เอาเวลาที่เรามานี่หายาก กว่าจะมาได้ มาก็ต้อง ให้มันเต็มที่ เสียดาย ป้าอยู่ป้าพิกุลอยู่กับคนมาสามสิบปีนะ บางคนทำมาพร้อมกันสามสิบปี ยังไม่เอาไหน นะคะ ไม่ใช่ว่ามาอยู่ด้วยกันแล้ว ได้ทุกคนไม่ใช่ คนที่ไม่ได้คือคนไม่รู้ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร แต่อยู่ด้วยกัน รู้ไม่เหมือนกัน เห็นไม่เหมือนกันเข้าใจไม่เหมือนกัน นี่เขาเรียกว่าไม่มีสติ เพราะฉะนั้นเรามาทำสติทำความรู้สึกตัวตัวเดียวนี่มันจะคุมไปทั้งหมด ถ้าเราขาดสติเสร็จแล้วมันก็คุม ไปทางไม่ดีทั้งหมด น้อยเดียว ไม่ใช่ว่าอยู่ในสถานที่เดียวกันได้เหมือนกันนะ มันหลง หลงตัวเองหลงเจ้าของ ว่าตัวเองดีตัวเองแน่ อันนี้แหละนี่คือข้อเสียของ การปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลย การไม่สำรวมอินทรีย์ไม่สำรวมระวัง ไม่มีศีล ไม่รู้จักศีล บางทีมันศีลมันมีแต่ อย่างเรา สมาทานศีลเนี่ย บางทีเราสมาทานได้แต่ปาก เปล่งเสียงออกมาจริงแต่ใจเรายังไม่เป็น เพราะฉะนั้นการมาทำความรู้สึกตัวนี้มาฝึกใจ ใจเคยกระด้างก็จะอ่อน กายเคยร้อนมันก็จะเย็น ใจมันเคยแส่สาย ดิ้นรนมันก็จะสงบนิ่ง การมาทำความรู้สึกตัว เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายมาอยู่ร่วมกัน ลูกหลายพ่อหลายแม่ เลือดต่างสี ถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มันอยู่กันไม่ได้ ต้องเช็คตัวเองตลอดเวลา ถ้าไม่เช็คไม่ตรวจสอบเนี่ยเขาเรียกว่า ประมาท มืด อยู่ในที่แจ้งก็ยังมืดอยู่ มันต้องตรวจสอบทุกเรื่องการทำการอยู่การกิน การใช้จ่ายใช้สอย ของทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของเราทั้งนั้น ไม่ใช่เป็นของใคร การมาอยู่ด้วยกันนี้ทั้งหมดเป็นของเรา นะคะ ทุกอย่างมีค่า ของเราเราก็หวงของหลวงเราก็รัก มันต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะคะ อันนี้แหละ บางอย่างต้องอาศัยภายนอกเข้าหาภายใน แต่บางอย่างฝึกจิตแล้ว ก็ไป ปรับปรุงภายนอกได้ มันต้องอาศัยกันทั้งสองอย่าง ทั้งสองขั้นตอนภายนอกภายในให้สมดุลกัน ชีวิตของเรานะฮะ ถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝนไม่ตรวจสอบ ไม่รัดกุม ไม่มีใครทำให้เรา ชีวิตไม่ใช่อยู่ได้ง่ายๆมีแต่ปัญหา ให้เศร้าให้โศกให้เสียใจ ให้ร้อนให้รุ่ม ให้กังวลกังขาทั้งนั้น ถ้าขาดสติเสียแล้ว จะอยู่ตรงไหน ก็หาความสงบไม่ได้ แต่ถ้ามีสติมีความรู้สึกตัว ทั่วพร้อมอยู่แล้ว อยู่ไหนก็สงบดีหมด อย่างสถานที่นี้ก็เหมือนกันนะ จะดีได้เพราะ ทุกคน ทำตัวเองดี ถ้าทุกคนมาใครอยากทำอะไรก็ทำ มันดีไม่ได้ ธรรมะก็อยู่ในเราพระพุทธเจ้าก็อยู่ในเรา โจร ผู้ร้าย ก็อยู่ในเรา สัตว์นรกก็อยู่ในเรา มันมีหมด ดังนั้นถ้าเรามี สติมีความรู้สึกตัวตรวจสอบแล้ว เราสามารถ ขจัด ส่วนเกิน หรือความไม่เอาไหนในชีวิตออกได้ เพราะฉะนั้น ให้มีสติมองตัวเอง จะพูดจะคุยจะอะไรก็ ให้รู้ว่า เจตนาตัวเองเป็นยังไง ไม่ใช่พูดไปแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราว มันอันตรายนะ เรื่องพวกนี้ แต่ถ้าอยู่ทางบ้านอันตรายไหม อันตรายจนไม่รู้ว่าอันตรายยังไง ถ้าอยู่ที่บ้าน มืด แต่ถ้ามาอยู่สถานที่อย่างนี้ มันเห็นสองอย่างสองด้าน น่ากลัว นะ ไม่ว่าอยู่ตรงไหน เราต้องตรวจสอบตัวเอง การมีสติสมาธิปัญญานี่นะมันวิเศษ ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน หมายถึงว่า มันสว่างอยู่ตลอดก็คือ มันรู้อยู่ตลอดว่าตัวเองเป็นอย่างไร นะคะ นี่เขาเรียกไม่มีกลางวันกลางคืน ไม่ว่าจะคิดจะอยู่ตรงไหนความมืดมันจะรู้หมด ว่าตัวเองเอาไหนไม่เอาไหน แต่ก่อนป้าพิกุลได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศน์ เรื่องว่าคนไม่มีปัญญา ป้าไม่รู้เลยแปลว่าอะไร สมัยก่อนเราอุปถากพระรับใช้พระ เห็นคนเอาเรื่องเอาราว มาเล่าให้พระฟัง เราเลยเข้าใจว่าโอ้ แม้แต่เรื่องของตัวเองตัวเองยัง ไม่รู้จะทำยังไงเลย เพราะมันมองไม่เห็น เรามาให้ ครูบาอาจารย์แก้มันแก้ไม่ได้ คนที่จะแก้ไขตัวเองได้คือคนที่รู้จักตัวเอง คนไม่รู้จักตัวเองไปเที่ยวให้ใครแต่ใครแก้ให้ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย รู้ตัวเองเห็นตัวเอง ทุกขั้นตอนจะแก้ได้ เวลาทุก นาทีทุกชั่วโมง มีค่ามาก สำหรับชีวิตคนเรา ทุกๆขณะทุกๆขณะถ้าเรามีตัวรู้อยู่ มันจะไม่มีอะไรในใจเราเลย แต่เราอยู่กับทุกอย่างได้ มีทุกอย่างแต่ไม่มี อยู่กับทุกอย่างได้แต่อยู่เหนือทุกอย่างได้ ฉะนั้น ชีวิตของเรานะ จะทำให้มีค่าก็ได้ จะทำให้ไร้ค่าก็ได้ อยู่ที่เรา ป้าพิกุลขอฝาก ไปพิจารณา ไม่ว่าอยู่ตรงไหน มุมไหนของโลกของประเทศ เราต้องเป็นเราอยู่ตลอด ตรวจสอบเราอยู่ตลอด ไม่ว่าที่ใด ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้รู้จักตัวเองอยู่ที่อื่นไม่รู้จักตัวเองไม่ใช่นะคะ ฉะนั้น ป้าพิกุลก็ ขออนุโมทนาสาธุขอทุกคนทุกท่าน มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในตัวเอง มองตัวเองออกบอกตัวเองได้ อยู่เหนือกรรมเหนือเวร เหนือทุกข์เหนือสุข ถึงพระนิพพานปัจจุบันชาตินี้ทุกคนทุกท่านเทอญ